ครับก็ มาเจออีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะ เป็น เดือนมิถุนายนนะครับ ก็วันนี้ เข้ามาสู่ช่วงกลางปีนะครับช่วงหน้าฝน เฮียก็มีข่าวสารนะฮะที่จะมาสื่อ สื่อสารกับพวกเรานะส่งข่าวกับพวกเรา ถึงสถานการณ์นะครับความ สังคมโลกนะ การงานเศรษฐกิจหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพวกเราในฐานะ เป็น บุคคลกลุ่มหนึ่งใน สังคมนะเราอยู่ในสังคมก็ แยกออกยิบย่อยนะครับ เอาเรื่องใกล้ๆตัวนะครับ เราอยู่ในวงการขนส่งนะครับโลจิสติก ทุกๆปีฮะเราก็จะมีช่วง ช่วง peak อ่าช่วง peak หรือช่วง high ช่วง low ก็ช่วงตัดตกต่ำนะฮะเหมือนเหมือนกับ ทุกๆธุรกิจนะครับ ช่วง peak ก็เหมือนกันนะ peak ก็จะเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดเยอะๆนะที่มีเทศกาลรื่นเริง แต่ที่เหมือนกันคือ ฤดูฝน นะฤดูฝน ฤดูเก็บเกี่ยวนะพวกนี้ก็จะเป็นช่วง low เดือนนี้ หน้าฝนแล้วฮะหก เจ็ด แปด สามเดือนนี้นะครับ ของทุกๆปีนะครับยอดขายยอดการสั่งซื้อ มันจะลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนต้องตั้งรับต้องมีสตินะฮะสามเดือนนี้ต้อง อะไร save ได้ก็ต้อง save ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเพราะว่าแน่นอนครับ การที่มีการสั่งสินค้าน้อยการเคลื่อนย้ายทรัพยากรมันก็น้อยตาม รถก็ทำเที่ยววิ่งได้น้อยตามไปนะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือว่า ไอ้เที่ยววิ่งเที่ยววิ่งน้อยๆนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาคุณภาพทำยังไงจะให้งานเหล่านี้ยังคงอยู่กับเราต้องอย่าลืมบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ แย่มากหลายบริษัทตกงานครับรถโดนยึด หลายพันคันนะในรถกลุ่ม กลุ่มรถบรรทุกนี่นะฮะรถดินนี่เยอะมากนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ก็พวกเถ้าแก่น้อยก็ตามมานะครับบริษัทใหญ่ๆหลายเจ้านะอย่างเงี้ยคุยกับเอเชียเสริมกิจ คือทิ้งทั้ง fleet เลยฮะรถเป็นร้อยทิ้งทั้ง fleet ไม่เอาแล้วเพราะว่า คือวิ่งมันขาดทุน น้ำมันขึ้นได้แต่ราคาขนส่งปรับขึ้นไม่ได้นะฮะ เรายังโชคดีที่เรายังประคองนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นบุคคลที่อยู่ ในในบริษัท อย่าไปอย่าเพิ่งโลกสวยว่าให้กู ออกจากนี้กูไปตรงนั้นได้ทุกที่ไม่ต่างกันครับนะคุณตรงนี้คุณยังขนาดนี้ถ้าคุณไปเริ่มต้นที่ใหม่ มันมัน อย่าเพิ่งไปคิดไกลนะเอามองแค่ตรงหน้าวันนี้พรุ่งนี้ก่อนนะครับขนาดบริษัทที่ใหญ่ๆกว่าเราอย่าง ดี เอช แอล เนี่ย ขาดทุนสองร้อยกว่าล้านนะครับ นะวิ่งงานมินิบิ๊กซีนี่ขาดสองร้อยกว่าล้าน มีบริษัทเดียวตอนนี้ที่ได้กำไรนะฮะกำไรสองร้อยกว่าล้านคือ Lazada นั่นแหละเขาก็มาบีบเราบีบเรื่องราคาบีบเงื่อนไขนู่นนี่เขาจึงอยู่รอด เราเราเหลือไหม Lazada วิ่งไม่เหลือนะเฮียไม่ได้อะไรนะลูกน้องได้แต่บริษัทนี่ แค่มีเงิน <coughs> อะไรอะ เอาตรงๆนะไม่พอผ่อนงวดรถนะถ้าวิ่ง Lazada ตอนนี้แต่ทำยังไงได้ถ้าเราไม่วิ่ง เราก็เลี้ยงลูกน้องไม่ได้ประคองรถไม่ได้นะหลายๆเจ้าเป็นแบบนั้นราคา Lazada จึงต่ำมากต่ำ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 นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะบอกกับพวกเราคือว่าเฮ้ย ต้องมีสติต้องใจเย็นนะครับแล้วก็รักษางานที่มีปัจจุบันอยู่นี่ให้มันอยู่กับเราแน่นานที่สุดหรือให้อยู่กับเราตลอดไปยิ่งดีนะ ก็จริงๆอยากจะคุยเยอะๆแต่ว่าหลายๆคนก็หลายปัญหาเพราะฉะนั้นทุกคนมีปัญหาเหมือนกันเฮียก็มีปัญหาคนก็มีปัญหาท่านยังให้ปัญหาของเราเนี่ยมัน ลดน้อยลงไปเราไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้น ส่งข่าวมาถึงพวกเราทุกคนนะครับช่วงนี้ช่วงโลละดูแลรถนะฮะสำคัญคือฤดูฝนเนี่ยตู้อย่าให้รั่วและการเสียบำรุงรถเสียระหว่างทางเนี่ยต้องลดนะฮะ ตรวจสอบรถดีๆก่อนออกเดินทาง ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและก็ดูแลรักษารักษารถรักษางานนะฮะ ก็สั้นๆห้านาทีเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาคุยกันใหม่และมีกิจกรรมดีๆมาเล่าสู่กันฟังช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องดูแลตัวเองนะครับรักษาสุขภาพพักผ่อนให้เต็มที่อย่าลืมนะครับง่วงไม่ทนไม่ฝืนโอเคนะครับ